ค่ะพี่น้องคะสมแล้วกับเป็นพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีอีหลีค่ะสำหรับบอสนกพงศกรและน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์นำความปลาบปลื้มใจค่ะ มาเว้าสู่แฟนคลับ FC ค่ะ ให้ได้รับทราบถึงความ เป็นพ่อลูกคู่บุญของเพิ่นนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรและบอสนกพงศกรค่ะ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่สิได้ร้องเพลงคู่ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระเทพนะคะ พี่น้องคะทางด้านครูสมชายซึ่งเป็นคุณครูของโรงเรียนน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เพิ่นได้ออกมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะสิได้ร้องเพลงรับเสด็จองค์สมเด็จพระเทพร้องต่อหน้าพระพักตร์เลยพี่น้อง นี่คือความปลาบปลื้มใจของแฟนคลับ FC ของพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ ที่ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนนะคะ เป็นพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีอีหลีพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญน้อยนักน้อยนะพี่น้องคะที่ศิลปินนักร้องนะคะสิได้รับเกียรติหรือร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระเทพ แล้วพ่อลูกคู่บุญอย่างบอสนกพงศกร น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ได้รับเกียรติในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีหยังที่สุดปลาบปลื้มใจนำความภาคภูมิใจนำความปลาบปลื้มใจมาให้กับแฟนคลับ FC อีกต่างหากพี่น้องคะ บางคนค่ะแฟนคลับ FC แค่ได้อ่านคอมเมนต์ของคุณครูสมชายนะคะทำเอาน้ำตาไหลเลยพี่น้องคะด้วยความปิติด้วยความปลาบปลื้มใจที่เด็กน้อยคนหนึ่งอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ จากเด็กชนบทเด็กบ้านนอกเด็กป่ามันคนหนึ่งที่ ก้าวเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะคะ ที่ออกไปเกินถึงอดีตของน้องที่ได้มายืนอยู่จุดนี้พี่น้องคะเฮาต้องพูดถึง เพราะว่าคนจำนวนมากมายนะคะ พี่น้องคะที่อยากมีโอกาสนี้นะคะ บางครั้งพี่น้องเห็นบ่ค่ะต่อแถวกันหรือว่า ท้องสนามหลวงคนจำนวนหลายๆหมื่นคนที่ไปรอรับเสด็จ แต่บ่มีโอกาสได้เข้าไปใกล้ชิดขนาดนี้ แล้วน้องอ๊ะอายสกุณาพรแหมพี่น้องคะยานี่ยายสิบ่เว้าถึงว่าเด็กน้อยที่มาจากจุดนั้นน่ะ พี่น้องคะจุดที่เหมือนพวกเราเนี่ย แล้วมือหนึ่งค่ะ ได้ไปยืนสง่างาม ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระเทพพร้อมกับพ่อจ๋าได้ไปยืนร้องเพลงให้ เพิ่นได้ฟังแหมพี่น้องค่ะ นี่ล่ะยายศรีอยากเว้าถึงน่ะ คือความปลาบปลื้มใจตรงนี้ ได้นำพาหนุนส่งให้พ่อจ๋าลูกจ๋า เพิ่นเป็นคู่พ่อลูกที่ มีบุญมีบารมีต่อกันอีหลีหลังจากที่พ่อจ๋าลูกจ๋านะคะสิได้ร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระเทพแล้วนะคะบัดที่นี่ก็สิเป็นอีหยังที่แบบหนุนนำหนุนส่งให้พ่อลูกได้พบแต่สิ่งดีงามพี่น้องคะพ่อลูกคู่บุญคู่นี้ไม่ธรรมดาจริงๆพี่น้องคะสิได้มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะเป็นสิริมงคลต่อครอบครัวแล้วก็เป็นสิริมงคลเป็นความปลาบปลื้มใจมาสู่มาถึงแฟนคลับ FC อีกต่างหากพี่น้องคะว่าวันนี้วันหนึ่งนะคะพี่น้องบอสนกพงศกรหรือพ่อจ๋าของอีหลานะคะได้นำพาอีหลาน้อยไปยืนต่อหน้าพระพักตร์อันนี้เป็นความปลาบปลื้มใจของคนที่ชื่นชอบเป็นคนปลาบปลื้มใจของแฟนคลับ FC ที่สนับสนุนเหมือนชีวิตแปรผันจริงๆพี่น้องคะอย่างเฮาเป็น FC นะคะกันเหมือนกับว่าดีใจน้ำตาสิไหลอีหลีพี่น้องคะว่าอาอายสกุณาพรเด็กน้อยมหัศจรรย์สาวน้อยมหัศจรรย์คู่บุญคู่บารมีของพ่อจ๋าพี่น้องคะสำหรับคำนี้ยิ่งใช้ได้ตลอดใช้ได้บ่อยๆเลยคำว่าพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์ได้เห็นคอมเมนต์ของแฟนคลับ FC ที่เขามาแสดงความคิดเห็นพี่น้องคะหลังจากที่ได้รับทราบว่าน้องอาอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรนะคะเพิ่นสิได้ไปร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์นะคะแฟนคลับ FC สุดปลาบปลื้มกับพ่อลูกคู่นี้จริงๆน้ำตาจิไหลเลยว่าสั่นพี่น้องปลื้มใจมากๆเลยค่ะมีบุญคักพ่อจ๋าลูกจ๋าดีใจน้ำตาไหลเลยจ้าว่าสั่นพี่น้องคะเป็นบุญคักดีใจกับพ่อลูกคู่นี้มากเลยจ้ายินดีนำด้วยจ้าพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะเป็นบุญเป็นวาสนาส่งมาให้เป็นพ่อลูกคู่บุญกันจริงๆค่ะนะคะยินดีด้วยนะคะพ่อลูกคู่บุญบุญพาวาสนาส่งจริงๆพี่น้องคะคนถ้าไม่มีบุญวาสนาจริงๆคงจะไม่ได้เข้าเฝ้าร้องเพลงกับพระองค์เทพท่านกับเด็กคนนี้มีบุญวาสนาจริงๆพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีที่บังเอิญที่บังเกิดดีใจแทนอาอายกับพ่อจ๋าด้วยจ้าสุดยอดจริงๆเด็กคนนี้เยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยค่ะขอให้น้องอาอายกับพ่อจ๋าโชคดีปังๆไปเลยนะจ๊ะพี่น้อง ปลาบปลื้มใจแทนพ่อจ๋าลูกจ๋าแท้ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆ พ่อจ๋าลูกจ๋า คู่บุญคู่บารมี เห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดเพิ่นก็เว้าคือกันนี่ล่ะ เป็นบุญเป็นบารมีอีหลีค่ะ สำหรับการที่ชีวิตหนึ่งของคนเราน่ะ บางเทื่ออายุ 80 90 ปียังบ่มีโอกาสได้ไปยืนต่อหน้าพระพักตร์พี่น้องคะ แม้แต่รับเสด็จยังไม่เคยเลยก็มี แต่วันนี้อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ลูกพ่อจ๋านะคะ เด็กน้อยคนหนึ่งเพิ่งจะอายุ 12 ขวบ ได้มีโอกาสไปยืนร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระเทพ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นพี่น้องคะ ที่น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์สิได้รับโอกาสจากทางด้านพระเทพนะคะ พระเทพเพิ่นอนุญาตให้ร้องต่อหน้าพระพักตร์เลยเด้พี่น้อง เป็นความปลาบปลื้มใจ แต่วันนี้ที่ยายสิทธิ์ยังไม่ได้มาออกมานะคะ พูดวันเวลา ต้องรออีกครั้งหนึ่งพี่น้องคะ ให้เพิ่นออกมาคอนเฟิร์มเวลา วันเวลาให้ชัดเจน เดี๋ยวยายสิทธิ์สินำมาเสนอให้แฟนคลับ FC นะคะ ได้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้นะคะ ทางเพจของพ่อบีบอสที่ได้นำมาแจ้งข่าวให้แฟนคลับ FC ได้ทราบ เพิ่นก็ยังบ่ค่อยได้ออกมาบอกชัดเจนว่าเป็นวันเวลาใดนะคะ พี่น้องคะ รอติดตามนะคะว่าน้องอ๊ะอายกับพ่อจ๋าสิได้รับเกียรตินะคะ ไปยืนร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์เป็นวันที่ วันไหนเวลาไหนนะคะ เดี๋ยวยายสิทธิ์สินำมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นความภาคภูมิใจของเหล่าบรรดาแฟนคลับ FC นะคะ ที่ศิลปินตัวน้อยของเรานะคะ ได้มีโอกาสไปยืนต่อหน้าพระพักตร์องค์สมเด็จพระเทพนะคะ จั่งใดก็ตามซ่างพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ